ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามา ทำแอร์รถยนต์นะครับ แอร์ตัวนี้มีอาการรั่วนะครับ รถคันนี้มีอาการรั่ว คราวนี้ เราจะดูดน้ำยานะครับ ดูดน้ำยาที่เหลือในระบบครับ ดูดแล้วก็เอามาเก็บใว้ในถังก่อนนะครับ แล้วก็ทำการซ่อมแซม แล้วก็เดี๋ยวค่อยเติมแว็กน้ำยาเราเติมไป เพราะคอมลูกนี้มันจะรั่วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอยรั่วนะฮะ มันจะรั่วตรง อ่ามองเห็นไหม พื้นที่จะแคบหน่อยนะ ตรงแผงคอยล์ร้อนนะครับอ่าตรงที่มีท่อต่อเป็นน้ำ เป็นคราบ คราบอะครับ คราบเยิ้มๆมาครับ ตรงนั้นนะครับ ก็คืออาการรั่วน้ำมัน น้ำยาแอร์รั่วมาเห็นเลยครับ เห็นเด่นชัดเลย อ่าเป็นคราบ เหมือนน้ำหยดอะครับ เห็นครับอ่าไหลลงมาน่ะ ผมคิดว่าน่าจะรั่วตรงตรงตรงน็อตอ่าตรงที่น็อตขันมีโอลิงอยู่ น็อตเบอร์สิบครับ ตัว ตัวข้างบนครับ ข้างล่างแห้งครับ ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างนี่แห้งสนิทเลย ไม่มีรอยคราบอะไรเลย แผงคอแผงรังผึ้งก็แห้ง แต่ข้างบนนี้ มีรอยคราบนะครับ แอร์ก็เริ่มจะเริ่มจะไม่เย็นละแต่ เรามาเห็น จุดก่อนครับ ก็เลยไม่อยากรอให้มันน็อกนะครับ ก็คือแอร์มันก็ยังมีน้ำยาเหลืออยู่ เดี๋ยวเราก็จะทำการ ดูดน้ำยากลับเลยครับ ก็ ทำการต่อเกตผมจะขอดูด เดี๋ยวขอแป๊บ อ่ะ จะขอดูดน้ำยา กับทาง ท่อไฮครับท่อท่อท่อไฮนี่แรงดันสูง ส่วนท่อโลจะเป็นตัวนี้ ท่อโลอยู่ตรงนี้ท่อโลไว้เติม ไว้เติมน้ำยา แวคคัมตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเรามา ต่อเลยครับ ต่อสายเกตเข้าตรงท่อไฮเลยครับ ตรงที่มีอยู่ใกล้ๆกับตาแมว ทำการต่อเลย เอา โอเค ปึ๊บ แล้วก็ทำการเปิดนะครับ อ่ะปล่อยน้ำยามาแล้ว ไล่ลมหน่อยนะครับ อ่า มีน้ำยาอยู่ปุ๊บ อ่าแล้วก็ปิดเกจไว้ก่อนนะครับปิดเกจไว้ก่อน ปึ๊บน้ำยาขึ้นมาไหม เดี๋ยวลองสตาร์ทรถดูก่อน ให้น้ำยามันวิ่งครับ เราก็ต่อถัง ต่อเกจเข้าถังนี่ผม ขอแช่น้ำแข็งอยู่ฮะ อ่านี่เป็นน้ำแข็งนะครับ เพื่อจะให้มันถังมันเย็นแล้วก็น้ำยาจะได้วิ่งลงถังสะดวกหน่อย โอเคแล้วก็ทำการเอาถัง แช่ไปเลย อ่ะ ชุบน้ำนะครับ แช่ไปเลย แป๊บนึงฮะขอน้ำแข็งก้อน ไว้ข้างบน จะได้ตั้งดีๆหน่อย ตั้งไว้ตรงนี้เลย ทำการเปิดวาล์ว น้ำยาเลยครับ ตัวนี้ถังนี้ยังมีน้ำยาอยู่นะ เราก็เปิดเลย แน่นมากเลย เดี๋ยว พอดีอีกมือถ่ายกล้องอยู่ ปึ๊บตอนนี้ผมเปิด วาล์วถังน้ำยานะครับ เดี๋ยวขอไล่อากาศออกก่อนนะ โอเค อ่ะ ตอนนี้เกจแรงดันขึ้นอยู่ประมาณ ประมาณเท่าไหร่ห้าสิบ หกสิบเจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบปอนด์นะครับเดี๋ยวผมไปสตาร์ทรถแล้วก็เปิดแอร์ดู ครับตอนนี้ผมได้สตาร์ทรถแล้วครับ ก็เปิดแอร์แล้วครับ เราก็ทำการปล่อยเกจเลยครับเพื่อจะให้ น้ำยาวิ่งย้อน แรงดันสูงไล่ลงถังนะครับโอเค น้ำยามันเหลือน้อยครับ ถ้าถ้าเหลือเยอะมันจะดูดลงเร็วมากเลย โอเคนะครับ